สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้พบกับคุณครูจอมแจมนะคะใน รายวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะ เนื่องจากที่พี่ปสองนะได้เรียนได้เรียนบทที่หนึ่งจบแล้วนะคะ น้องปหนึ่งยังเรียนไม่จบเลยนะคะ เราก็จะมาเล่น เรียนวิชาคณิตศาสตร์ก่อนนะคะ เริ่มต้นเลยเรามาดูการเรียงลำดับจำนวนหนึ่งถึงสิบและศูนย์ หนึ่งถึงสิบและศูนย์ก็คือหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็เลขศูนย์นะ อ่ะนักเรียนดูรูปดูรูปมันจะมีเป็ดมีควายแล้วก็มี วัว เป็ดควายแล้วก็วัวนะคะ มาดูอันนี้เขาถามว่าอะไร เขียนตัวเลขในช่องว่างและระบายสีแถบจำนวนให้เท่ากับจำนวนสัตว์ อ่ะ มาดูตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้เขาก็จะถามว่าควายควายมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม มีสามตัวแล้วก็ ฟึบสามวัววัวมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าแล้วก็เขียนห้า เป็ดมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวโอเค อ่านักเรียนดูนะคะเนี่ยที่เป็นแบบนี้คือให้นักเรียนระบายสีว่า อ่าควายนี่มันมีกี่ตัวเอ่ยมีสามใช่ไหมแล้วก็ระบาย สามระบายให้เต็มช่องนะคะนี่คุณครูไม่มีแบบโปรแกรมระบายสีนะนักเรียนก็ระบายให้เต็มช่องเลยเต็มสามช่องนี้เลยนะคะ อ่า โอเคระบายให้ทั่วนะคะแล้วก็วัววัวมีห้านักเรียนก็ระบายถึงเลขห้า อ่าเป็ดเป็ดมีเจ็ดนักเรียนก็ระบายถึงเลขเจ็ดนะ แล้วมาดูเขาถามว่าจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนที่มากที่สุดเขาถามว่าจำนวนที่มากที่สุดนะคะจำนวนที่มากที่สุดคือเจ็ด จำนวนที่น้อยที่สุดคือสาม เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยมากไปน้อยดังนั้นก็คือเจ็ด ห้า แล้วก็เลข สามนี่อย่างนี้หน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะอ่าส่วนหน้านี้หน้านี้ หน้าที่สามสิบสาม สามสิบสามเขาบอกว่าเขียนตัวเลขในช่องว่างและระบายสีแถบจำนวนให้เท่ากับจำนวนสัตว์ หน้านี้ก็คือคุณครูจะ ไม่ทำให้ดูแล้วนะเพราะว่าหน้านี้ครูทำให้ดูแล้วนักเรียนลองซิลองอ่านดูซิ กระรอกเนี่ยกระรอกมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สามก็เขียนสามไปลูกฮูกมีกี่ตัวแล้วก็ในแถบเนี่ยนักเรียนก็ระบายสีเขาก็จะถามว่าอันเนี้ยจำนวนที่มากที่สุดคือนักเรียนก็เขียนเหมือนตัวอย่างข้อที่หน้านี้นะคะปลา นำจำนวนตืดๆกับ จำนวนตืดๆมาเปรียบเทียบกัน ก็คือนำอันนี้ นำจำนวน ที่มากที่สุดกับจำนวนที่น้อยที่สุดมาเปรียบเทียบกันนะก็จะมา แล้วก็มาดูว่ามากน้อยยังไงนะคะ นี่นักเรียนก็ลองทำดูนะอันนี้ก็เรียงลำดับสัตว์ นะคะ หน้านี้ลองทำดูนะคะ อ่าพอดีมาปึ๊บมาตรงนี้ก็คือหน้าสามสิบสี่หน้าสามสิบสี่ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยอันนี้คือมากไปน้อยมีอยู่สามจำนวนมีสองมีเจ็ดมีสี่เขาบอกว่ามากไปน้อยก็คือเลขไหนที่มากที่สุดคะในบรรดาสามตัวนี้คือเลข เจ็ดตืดต่อไปคือเลขอะไร อ่ะเอาไปแล้วขีดเลยต่อไปคือเลขสี่ แล้วก็ต่อไปคือเลขสองนี่จำนวนมากไปน้อยนะคะหน้านี้ข้อนี้ก็ทำเองนะ เขาบอกว่ามากไปน้อยแล้วตอนนี้มาดูน้อยไปมากเอาจำนวนที่น้อยที่สุดขึ้นก่อนก็คือเลข สาม แล้วจำนวนไหนต่อคะที่น้อยที่สุดเลขหก และสุดท้ายเป็นเลข แปด นี่ ที่เหลือข้อนี้นักเรียนก็ทำนะคะก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับหน้าสามสิบสี่หน้าสามสิบสี่ก็จะเสร็จนี่เราก็ นี่ เราก็จะทำบทที่หนึ่งให้ แล้วเสร็จนะเพราะว่าพี่พี่เขาคือขึ้นไปจะขึ้นบทที่สองแล้วสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อันนี้ก็ง่ายๆนะให้นักเรียนทำเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ